ครับถือโอกาสสวัสดีพี่น้องครับ ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีอาจารย์ลุยอาจารย์สวัสดีคุณแม่สำราญหวานใจ ทุกคนทุกท่านกันแล้วกันนะครับ เมื่อนี้ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหมอลำจำนง Chanal นะครับ ติดตาม คุณแม่สำราญหวานใจ และก็อาจารย์ลุยอิสานเป็นตอนที่2นะครับ ซึ่งจะเล่าเรื่องเป็นเรื่องย่อๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังกันได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ จากนี้ขอเชิญอาจารย์ลุยเป็นผู้บรรยายต่อครับ
พี่น้องก็ ติดตามมา ก็อยากเบิ่งเรื่องจักเล็กน้อยว่าซั่นเอาตอนบักหูดปิ้งไข่นะครับเนาะ บักหูด ออกจากเวียงจากว่างมาเมียบ่เคยปากเคยเว้านำจักเที่ยพี่น้อง แล้วก็เลยแกล้ง เป็นคนบ้าคนบ่ได้ไข่มาปิ้งให้ลูกกินเมียก็เลยปล่อยเลยด่า จากนั้นลูกก็ด่าแม่ บ่กินฮอดข้าวฮอดน้ำหนีเข้าไปบนนอนครับอ้าวฟังเพิ่นสิรำพันว่าจังได๋
ละคำนางเอ๋ยเห็นลูกชายเครื่องแขนตึงตังยังเข้าบอน พอหูดเข้าไปนอน ลูกชายป่าไข่ไว้จนไฟไหม้มุนพง ลูกคำเอ๋ยแม่คือหงเหินฟ้าอดสามานำลูก บ่เคยทุกข์ยากให้ยุงหินบ่ไตตอม เกตพรหันไปย่อยกย่องพร้อมทั้งพ่อบ่เป็นคน เจตพลกำลังหลงพวกงูมานำแหง คันสิแข็งใจเว้าหูซ้ำเป่า สิได้ทาง ฟังไปอีกเบิ่งก่อนหน้าชาตาคอยสิซ้ำใด เดิกเดิกมา พาไพ่พัดงาไม่ไปไพ่พอเอียงเอ็น อากาศเย็นหนาวแห้งอยู่ป่าแสงริม มองเห็นขวานัวอุ่มมันปกคลุมอาณาเขตคำนั้นสังเกตได้มันเป็นหน้าง่ายสาง ป่านครเมืองไว้ดีมาโนนอยู่กลางป่า โอ้ยเดโนคิดเห็นหน้าพระมารดาปาสนีแม่ไทยหัวใจ โอ้ยโลดอ่อนเพลีย นี่แหละน้อเพิ่นว่าผักอีตู่เตี้ยต้นต่ำใบดก กกบ่ทันฝังแน่นสังมาจีจุ่มดอก หากบ่ทันเจียงพื้นสังมาปีนปงไม้ อุปไมยคือตัวข้า ผัวบ่มีลูกเกิดร่วม โอ้ยเด้น้อง สรุปความไว้แค่นี้ บิดาไทยเพิ่นไล่หนี เพิ่นทั้งที่เพิ่นทั้งกาหาว่านางมีใจง่าย โอ้ยเด้น้อง จั่งได้ติดตามชายผู้มีกายมนต์เศร้า ว่าหนาวยังอยู่วางไพ
จากนั้นพากันหลับนอน หูดสามเป่าตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้า ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟ ดีอกดีใจ เมียฮ้ายเมียด่าว่าเมียปากนำครับพี่น้อง แล้วบัดนี้ออกจากเฮือนตั้งแต่เช้า นึ่งข้าวห่อออกมาสวนนี้แล้ว หูดได้มาทวนคิดคันเรื่องราวแต่คืนนี้ เลยดีใจอยู่เบิด คือเสียงเมียมาเอิ้นใส่ ทำงานไปแล้วผัดยิ้ม บ่มีลาดอกพักเซา ห่อข้าวมาตั้งแต่เช้า ยังคือเก่าบ่เคยกิน แล้วพอปัจฉาบินวน คันสวนสนดอกลีลาย ดังมาถึงไปไม้ชะนีมันออดแอว สาลิกานกแก้วบินเหียงสู่เข้าสู่โคน เจตพลลูกน้อยน้ ลูกน้อยสิให้แอ่วดอกมารดา เฮาบ่มีเวลาสิเที่ยวหาดอกของต้อน ละย้านลูกนอนนอเดียวแลง เอ้ย ฟ้าวแย่งเอิ้นกับเต่า ย่างเศร้าหาเขียดโม่ อยู่ริมห้วยดอกหอมผา บางเทื่อมีปลาขอนสิลงงมไปต้มป่น คิดนำเกตาพล ลูกผู้คอยอยู่บ้าน รำคาญยุ่งยากกะใจ ตาเว็นลัดปามไปนอป่าไม้ ย่างพายสิขึ้นเที่ยง มองเห็นสีเหลืองเหลืองอลามตานอคาพื้น อุ้ย แม่นหยังคือเหลืองเอออยู่ในไฮ่อันนี้ จากนั้นล่ะครับ คืออินทร์พรหมยมราชผู้เป็นปราชญ์ในเมืองแมน บันดลบันดาลให้ไฮ่ของหูดสามเป่านี่ มีแต่แท่งทองคำ หูดสามเป่าเองก็คิดว่าแท่งทองคำอันนั้นเป็นหัวขมิ้น มาบัดนี้ข้อนี้มายืนจ้อง มองดูปูผ้าห่อ หูดสิเอาไปให้เกียรติพลฝนทา แก้ตุ่มแก้คันก่อนนะ หมอหูดเข้าใจผิด คิดว่าหัวขมิ้นอันแนวแก้ดอกตุ่มคัน เก็บใส่แพรพันตุ่ม พอสมควรออกจากไฮ่ บ่สนใจกับขมิ้น มีหลายล้น แม่นอยู่สวนใส่นวลนวล ขออ้อยโอ้โห โอ้ย ลันนาม อุ้ย ได้ขมิ้นแล้ว สิไปให้เพิ่นนั่นฝนทาให้เกียรติเบิกสะพ้นเบิกก่อนนะ เอานั่งอยู่นี่ <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวไปฟังต่ออีก
คือออกแนวนี้ก็ได้เล็กๆน้อยๆก็เอานะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อ ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีความสุขทุกทั่วหน้ากันเด้อครับ อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ